ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อฟ้านะคะ ก็หลายๆคนน่าจะรู้จักว่าเป็น content creator เกี่ยวกับรถยนต์ EV นะคะ แต่จริงๆ เราเป็นสัตวแพทย์ค่ะ อย่างเจ้า ORA Good Cat 400 Pro ตัวนี้นะคะ คือเราชอบเขาตั้งแต่ยังไม่เห็นตัวจริงเลยนะ พอเห็นรูปเนี่ยก็คือแบบสวยสะดุดตามากๆนะคะ พอเราไปเห็นตัวจริงๆ ก็คือแบบว้าวมากๆเลยนะ น้องน่ารักมากๆเลยค่ะ ไฟหน้า LED อัจฉริยะของ ORA 400 Pro นะคะ เห็นน่ารักแบบเนี้ยกลางคืนน่ะใช้งานดีมากๆเลยนะคะ ก็คือเรานะได้มีโอกาสเดินทางไปเชียงรายเนาะ ก็จะมีทางขึ้นเขาอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีไฟเลย ก็คือสว่างมากๆเลยค่ะ ขับขึ้นเขาเนี่ยสบายมากค่ะ ไม่ว่าจะทางโค้งขึ้นเนินก็ขับสนุก ใช้ขนส่งสัตว์เลี้ยงเป็นประจำเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องหมาน้องแมวนะคะ ไม่ได้ขนแค่ตัวเดียวด้วยค่ะ ขน2ตัวด้วยตัวใหญ่ๆเลยค่ะ นี่เลย นี่ค่ะ ถ้าเราวางกล่องแบบนี้นะ จะวางได้2อันเลยนะ สามารถใส่น้องหมา 30 กิโลได้2ตัวเลยค่ะ ก็คือจริงๆ สั่งการด้วยเสียงเนี่ย อย่างเจ้า ORA เนี่ยไม่จำเป็นต้องไปสวัสดีเขาก่อนนะคะ ก็คือเรียกชื่อเขาแล้วก็สั่งได้เลย เปิดซันรูฟด้วยแอป GWM ที่มาพร้อมกับระบบ Telematics สามารถตรวจเช็คตัวรถแบบ Real Time ทำให้อุ่นใจ และพร้อมสำหรับทุกการเดินทางถึงไหนถึงกันไปเลยค่ะ อีกหนึ่งอันนะคะ เป็นตัวช่วยในการเปิดแอร์ เปิดแอร์ให้เย็นฉ่ำก่อนขึ้นรถได้เลยค่ะสำหรับเจ้า ORA Good Cat 400 Pro นะคะ เห็นเล็กๆแบบนี้ตัวจริงไม่เล็กเลยนะคะ อยากจะชวนให้ทุกคนมาลองขับกันค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเจ้า ORA Good Cat ใกล้ๆกันค่ะ ว่าจะน่ารักแค่ไหนค่ะ ก็พาเจ้า ORA 400 Pro นะคะ มาเจอเพื่อนๆกันค่ะ นี่ก็แมวนู้นก็แมวนะ เดี๋ยวเราพาไปดูดีไซน์ล้ำๆข้างในกันดีกว่าค่ะ มาเลย ค่ะทุกคนนี่ก็เป็นภายในของน้องนะคะ เห็นไหมว่าเขาออกแบบมาให้กว้างขวางมากเลยนะ ดีไซน์ภายในนะคะ เขาก็ออกแบบให้เรียบหรูนะ ดูตรงนี้นะคะ มีปุ่มกดแค่นี้เองนะ แล้วเขาก็มีหน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่ให้เราด้วย มาค่ะ เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปลองขับกันเลยสำหรับคันนี้นะคะ ชาร์จ 1 ครั้งเนี่ยวิ่งได้สูงสุด 400 กิโลเมตรเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ การ maintenance ของรถยนต์ไฟฟ้า 100% แทบจะไม่มีเลยค่ะ สบายหายห่วงมากๆ ไม่ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ ก็สบายมากๆเลยค่ะ จริงๆ อยากจะบอกทุกคนเลยค่ะว่าไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ สถานีชาร์จมีเยอะมากๆ แล้วก็ครอบคลุมทั่วประเทศเลย เราสามารถวางแผนการท่องเที่ยวได้ทุกจังหวัดเลยค่ะวันนี้เรามากับเจ้า ORA Good Cat นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เราก็แอบลงบายโยคะแป๊บหนึ่งนะ เราเลี้ยงสุนัขนะคะ แล้วตอนนี้เราก็เป็นทาสแมวเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็คือเป็นทาสเจ้า ORA Good Cat นี่แหละค่ะ